ถึงสโลวีเนียแล้วค่ะ อยู่ตรงนู้นฟรี
Korona.
สวัสดีค่ะ การนะคะ ประสบการณ์ใหม่ของการในครั้งนี้คือการจะได้พักอาศัยและท่องเที่ยวในรถบ้าน สามสิบเอ็ด วัน หก ประเทศ เริ่มจากเช็กรีพับลิก ออสเตรีย สโลวีเนีย โครเอเชีย ฮังการี สโลวาเกียค่ะ สวยมาก หนีฝนกันจ้า หลังจากที่วันนี้เปียกปอนทั้งตัว เราจึงออกมาเพื่อเสาะหาที่จอดรถคืนนี้ เพื่อจะได้นอนเต็มอิ่มไม่หนาวเหน็บอย่างคืนที่แล้วค่ะ ที่จอดรถแล้วค่ะ ในแอปเขาบอกว่าตรงนี้จอดฟรี เป็นสถานที่จอดรถของโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารนี้ บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้นะคะเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่เอ้า <laughs> เรากำลังจะมุ่งหน้าลงไปที่สโลสโลวีเนีย ซึ่งอันนี้เราเปลี่ยนแผนนิดหน่อยเพราะว่าในออสเตรียช่วงนี้พวกทะเลสาบแล้วก็ภูเขาฝนตกยาวเกือบทั้งอาทิตย์เลยก็เลยไปสโลวีเนียเลยค่ะ เราต้องไป border ที่รถเช็คนะเข้าได้ ก็จะเป็นมีแค่ border เดียว It's open. อ๋อ เมื่อวานทำกับข้าว แล้วก็เอาหม้อหุงข้าวมาลองหุงข้าวได้ แล้วก็กินอาหารไทยได้ด้วย ถึงสโลวีเนียแล้วค่ะ ผ่านมาได้อย่างฉลุย สิ่งที่แตกต่างมากๆคืออากาศ อากาศร้อนเลยร้อนมาก เมื่อกี้เรามาจากออสเตรียค่อนข้างจะฝนตก แล้วเราก็ได้ที่จอดแคมปิ้งอยู่ตรงนู้น สีเขียว camping car ฟรี จอดฟรีแล้วก็บรรยากาศดีมาก จะให้เห็นบรรยากาศแม่น้ำสามารถให้จอดฟรีแล้วก็ อยู่ได้หลายวันแล้วแต่เราเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาค่อนข้างจะเป็นแบบ camper friendly สามารถให้จอดแล้วก็มีบริการแบบมีร้านอาหารใกล้ๆ เขาบอกว่าอร่อยด้วยก็เดี๋ยวจะลองไปชิมดูค่ะ เดี๋ยวลองดูกันว่าสโลวีเนียจะมีอะไรบ้าง เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันตื่นเต้น ที่แคมปิ้งตรงนี้ offer โดยเจ้าของร้านอาหารที่อยู่ริมแม่น้ำข้างๆนี้ก็ติดป้ายไว้เลยว่ามีอะไรอยากได้เพิ่มเติมเนี่ยไปบอกได้ ซึ่งอันเนี้ยทำให้ camper ทั้งหลายเนี่ยประทับใจแล้วก็แทบจะทุกคนที่จะต้องไปอุดหนุนร้านเขา แล้วก็บรรยากาศที่นี่ก็ดีมากตอนนี้เวลาทุ่มหนึ่งและแสงสว่างยังมีอยู่เยอะมากค่ะ วิวแบบนี้ หลังจากที่พระอาทิตย์เริ่มตก เราก็เข้านอนเพื่อที่จะเตรียมตัวลุยเข้าตัวเมืองพรุ่งนี้กันค่ะ เช้าแล้วเมื่อคืนหลับสบายมาก อากาศกำลังดีไม่ร้อนไม่หนาว ถือว่าเป็นวันที่อากาศดีที่สุด แล้วก็นอนได้ชุ่มฉ่ำที่สุดเลยค่ะ เมื่อวานมีรถ สาม คัน เป็นรถ camper มาจากเยอรมัน มาจากเบลเยียม บอสเนีย เป็น area camping ที่มีความ international มาก ไม่รู้เขาจะไปไหนต่อ อาจจะไปเจอกันที่โครเอเชียหรือว่าฮังการีแบบทริปเหมือนเราหรือเปล่า ว้าว น่าทานมาก เขาเสิร์ฟมาเป็นดาบแบบนี้เลยค่ะ มีทั้งหมู ไก่ เนื้อ แล้วก็ potato salad ค่ะ กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะไปปั่นจักรยานเข้าเมืองค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่เราชอบในการเดินทางด้วยรถบ้านนั่นก็คือ เราสามารถท่องเที่ยวในตัวเมืองได้ฟรี เพียงแค่นำจักรยานที่พกมาในรถ ปั่นตรงเข้าตัวเมืองกันเลยจ้า และแล้ววันนี้อากาศก็ร้อนแล้วค่ะ จริงๆอาจจะร้อนไปด้วยซ้ำ เริ่มเหนื่อย นี่ก็เป็นอีกคืนนึงนะคะ ที่ตื่นเช้ามาแล้วก็อากาศดีมาก เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะคะ ที่เรายังจอดอยู่ที่เดิม เพราะว่าชอบที่จอดนี้มากวิวดีเลยมานั่งชมวิวตรงนี้สักพักหนึ่งค่ะ เป็นวิวแม่น้ำพาโนรามา เดี๋ยวให้ดู นั่งชิลแป๊บหนึ่งแล้วก็เจอคุณลุงคนนึงค่ะ
Korona, niks.
No, no corona.
Korona, Hrvati korona, Hrvati, no,
Hrvati corona.
Jebi ga.
Nič.
Dobro.
Dobro je.
O, dobro.
Tajske?
Tajske.
Pa iz njih šestdeset milijonov.
หลังจากที่เรานอนที่มาริโบกันสองคืน เราก็เลยตัดสินใจย้ายที่นอนมาจอดกันที่ทะเลสาบใกล้ๆเมืองหลวงลุบยาน่ากันบ้างค่ะ แต่แทนที่เราจะได้หลับด้วยความสวยงามของทะเลสาบนี้ เรากลับถูกปลุกด้วยความน่ากลัวบางอย่างที่เกิดขึ้นในคืนนี้ค่ะ ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้เราก็ใช้เงินกันไปแล้วทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ยูโรค่ะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปก็ด้วยนะคะ